เขาก็แบบแย่ๆมาแบบเออไปหาได้ไหมไอเราก็แบบไม่คิดอะไรไงแต่ในใจก็มาสิ
ดูภายนอกอ่ะดูที่ไม่น่าที่จะเป็นคนแบบเนี้ย ไม่น่าที่จะเป็นคนหิวอ่ะพี่ก็นึกออกปะใช่ใช้คำว่ากระหายได้เลยอ่ะ
หนูแบบ เป็นไรพี่เป็นไร
มันมันถึงช่วงที่เราจะต้องลุ้นแล้วว่าเขาอะขนาดไหนพอเราเปิดเท่านั้นแหละโอ้โห
สวัสดีค่ะ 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 พบกับพวกเรานะคะ ชาวแห้งเว่อร์นะคะ ที่จะมาทำคอนเทนต์ใหม่วะคอนเทนต์ใหม่
ซึ่งคอนเทนต์ใหม่นี้มีชื่อว่า Who is Shot Hot Issue
Who is Shot Hot Issue คือรายการที่จะหาแขกรับเชิญมาแชร์ประสบการณ์ในหัวข้อต่างๆ เกี่ยวกับความรักและความสัมพันธ์ ซึ่งความพิเศษจะอยู่ที่พิธีกรจะเป็นคนทายว่า Hot Issue ที่ทีมงานได้เตรียมมานั้นเป็นเรื่องของใคร หากพิธีกรพร้อมที่จะตอบแล้ว จะต้องพูดว่า Who is Shot Hot Issue นี้เป็นของ และพูดชื่อแขกรับเชิญที่ตนเห็นว่าน่าจะเป็นเจ้าของเรื่อง จากนั้นจะให้แขกรับเชิญเฉลย และแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟัง ในตอนท้ายพิธีกรจะเป็นคนให้คะแนนว่าเรื่องของใครฮอตที่สุด ระดับที่หนึ่งผื่นคัน ระดับที่สองไฟลามทุ่ง และระดับที่สามงูสวัสด์นั่นเองค่ะ
สำหรับหัวข้อที่จะมาคุยใน Who is Shot Hot Issue ในวันนี้ก็คือ Friend with Benefit
and One Night Stand
เก่งมาก พูดไม่จบด้วย <laughs> อ่ะพบกับพวกเขากันดีกว่า อ่ะ คนแรกนะคุณถา ใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ ชื่อถานะครับ ตอนนี้อายุ ยี่สิบสอง อยู่ที่โคราช
เอออ่ะไปกันต่อคนต่อไปค่ะ คุณวากิว
สวัสดีค่ะ ชื่อวากิวนะคะ อายุ ยี่สิบสอง ค่ะ อยู่มหาสารคามค่ะ ปัจจุบันนะคะ เป็น sex worker ค่ะ
คนนี้เผ็ดสุด คนนี้เผ็ดเลย
กูให้เลยงูสวัสด์
คนนี้เป็นพริกมาล่าอ่ะ
อืมได้
อ่า คนสุดท้ายของเราสาวแว่นของเรา
สวัสดีค่ะ ชื่อแพนแพนนะคะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ ทำเป็น online marketing อยู่เชียงใหม่
เออเป็นสาวแอดมินนั่นเอง
เออสาวแอดมินนะคะสาวแอดมินมากันต่อ อันนี้อยากรู้ อันนี้ขออนุญาตถามเป็นความรู้ค่ะว่า จริงๆแล้วในในวงการเนี้ย มันมีช่องทางการหาคู่ยังไงบ้างอะคะ แต่ละคนเป็นยังไง
ปัจจุบันมันก็จะมีแอปหาคู่หลาย ๆ หลาย ๆ แอปใช่ไหมครับ เราก็จะจะมีคู่จากตรงนั้นบ้าง แล้วก็ในในทาง Facebook หรือว่าทาง Instagram ก็ก็จะมีบ้างเป็นปะปาย
คุณแพนแพนแพนนะคะยังไงบ้าง
ของแพนส่วนใหญ่จะเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วอะค่ะ เป็นแบบอย่างที่ชื่อมันบอกว่า Friend with Benefit เนี่ยจะเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว เพราะว่าแบบไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าเจอคนใหม่ๆเท่าไหร่ ก็จะแบบคุยกันก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือมีการทำข้อตกลงกันก่อนละลายพฤติกรรมกันก่อนเป็นเพื่อนกันสบายๆอ่ะแล้วอย่างคุณวากิวล่ะคะ
ก็จะมี สาม แอปหลักๆเลยนะคะ นั่นคือ Tinder ค่ะ Skout แล้วก็ Twitter นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะได้จาก Tinder ซะมากกว่า เพราะเราเป็นคนสวย
เพราะเราเป็นคนสวย
คือของมันต้องโกนะคะ เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากได้ใครแล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มแล้วก็เลือกไปเลยแล้วก็ทักไปเลยค่ะ เพราะเราคัน
เลิศเลิศที่สุด อ่ะก็เดี๋ยวเราก็จะไปสู่หมวดต่อไป
ใช่ เราจะมีหัวข้อเรื่องของพวกคุณโดยที่เราเนี่ยไม่รู้ว่าเรื่องไหนเป็นของใคร
เออ
ก็ทายว่า Who is Shot Hot Issue นี้เป็นของใครนั่นเอง
Hot issue
ซึ่งหัวข้อแรกชื่อหัวข้อว่า
คาถาพาหลอน
คาถาพาหลอนคิดว่าเรื่องราวแบบเนี้ยมันจะเป็นประมาณไหนก่อน
คาถาพาหลอนมันต้องมีการนะโมสามจบสักอย่างอะไรนี่แหละ
หรืออาจจะไปปัดเจอคนที่แบบเอ้ยคนเนี้ยดีจังเลยอะอยากได้อยากโดน สาธุสาธุขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ได้ขอให้โดนเพียงสักพักหลอนเพราะว่ามีคนอยากได้อยากโดนกับเราตามเรามาเหมือนกันหรือเปล่า
อ่านี่ว่าแผนแผน
หนูว่าถาอะ
ต้องคำตอบต้องเหมือนกันไหม
อยากให้ปรึกษาแล้วเลือกมาหนึ่ง
อ่ะ
อ่ะมึงต้องปรึกษากันแล้วแหละ
งั้นก็เป่ายิงฉุบไปเลยให้มันจบๆยันยียันยาวปักว่ายิงฉุบ
ชักปืน
แคทเธอรีนไป
ยิงมัน Who is Shot Hot Issue เรื่องคาถาพาหลอนเป็นของแพนแพน
เฉลยค่ะ
ทำไมทำไมเราไม่ตอบไม่ตรงคำถามวะ
ไม่ไงเพราะส่วนตัวเราเห็นหัวข้ออื่นอะแล้วเราคิดว่าเอ๊ะอีกข้อสามอะน่าจะเป็นเรื่องของวากิวก็เลยตัดออกไปเลย
นั่นกูคิดเยอะไปอ่ะมาเข้าเรื่องกันดีกว่าเออก็อยากรู้เลยว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง
เออ มันหลอนยังไง
อ่ะขอเชิญคุณวากิวค่ะ
ค่ะก็คืออ่าตอนช่วงไปฝึกงานนะคะเป็นเดือนมกราเนี่ยเราจะ work from home กันใช่ปะแล้วแบบหนูก็เออเหงาเงาอะไรเงี้ยก็เลยแบบโหลด Skout มาเล่นแล้วก็นั่งไลฟ์ใน Skout ค่ะแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยทักข้อความมาแบบพิมพ์กันในไลฟ์นะคะว่าเอออยู่แถวไหนนี่อยู่แถวเอ้ยบอกบอกบอกแถวได้ไหมบอก
อยู่แถวตำบลเออะ
เออ
อ่าจะอยู่อยู่แถวนี้ปุ๊บอยู่เอ้ยอยู่ใกล้ๆกันเลยนี่ก็บอกอ๋อเหรอเขาก็แบบแย่ๆมาแบบเออไปหาได้ไหมไอเราก็แบบไม่คิดอะไรไงแต่ในใจก็อืมมาสิ <laughs> สักพักปุ๊บพอมาแล้วก็ให้เขาขึ้นห้องมาปุ๊บตอนเข้าห้องมาเนี่ยแล้วก็ทำอะไรกันปุ๊บสักพักเราลงไป เอ็ม เค เขาแล้วเขาอ่ะก็ลูบหัวเราแล้วเขาก็สวดอะไรก็ไม่รู้หนูแบบเป็นไรพี่เป็นไรพี่แล้วหนูหนูก็ได้ถามเขาว่าพี่คะสวดอะไรเขาว่าไม่มีอะไรน้องเอ็มต่อเลยหนูก็แบบอ่ะเออต่อก็ต่อปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ทำให้เขาจะเสร็จอะไรเงี้ยสักพักเขาก็จะจะขอค้างไงแล้วก็อุ๊ยจะดีเหรอเมื่อกี้มึงสวดอะไรใส่กูก็ไม่รู้เนี่ยกูจะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้เออไม่สะดวกนะเพราะว่ามีคิวต่อไปพี่เชิญกลับก่อนดีกว่าแล้วเราลงไปส่งเขาข้างล่างเขาดู alert ผิดปกติอะไปคุยกับแม่ค้าร้านส้มตำคุยกับหมาคุยกับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบฮะกูกูกูเอาอะไรมาห้องวะเนี่ยหนูงงอะ
แบบระหว่างที่เขาท่องเขามีปีกงอกอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้หรือเขามีแบบ <laughs> มีอะไร
รู้สึกว่าไม่มีอะไรงอกมีแค่เคเขาที่มันแข็งแรงขึ้น
มีแค่เคเค้าที่มันแข็งแรงขึ้น
อ่า
ธิดาซาตานก็ธิดาซาตานเถอะ
ไอ้
ไอ้
ยี่อยู่ให้แหลก แหลกอ่ะของคุณวากิวนะคะจบไปจบไป
ก็แอบหลอนหรือว่าหลอนเลยไม่ต้องแอบ
ขอห้อยพระก่อนหนึ่งตอนนี้คุ้มครองกูด้วยกับคอนกับเรื่องที่สองดีกว่า
เราอยากมีอะไรกับเธอตลอดไป
อ่ะเราแพนแพน
คิดเหมือนกัน
ไม่แน่ไม่แน่อ่ะงั้นกูชักปืนแล้วนะถือว่าความคิดเห็นเราตรงกันนะ
ได้ ตรงอันนี้ตรง
โอเคแต่มึงพูดชื่อกูพูดหัวข้อก็ได้
ได้และ Who is Shot Hot Issue นี้
ไหนไหนมึงบอกให้กูพูด
เอาไป
เราไม่
เอาไป
ดัดแล้วด้วยดัดแล้วด้วยกูชักปืนแล้ว Who is Shot Hot Issue เรื่องนี้เป็นของ
แทนแทนค่ะ
เออมันได้อย่างนี้
เออแล้วสึกหัวโขกได้
อะไรซีเรื่องมันเป็นยังไงลูกสาว
เล่าเลย
ก็คือเป็น Friend with Benefit กับคนเนี้ยเป็นมานานแล้วหมายถึงว่ากับคนเนี้ยก็คือแบบ
อ่า
ตั้งแต่แบบ ตั้งแต่อายุบรรลุนิติภาวะใช่ไหมคะก็คือกับคนเนี้ยก็อันนี้กันมาตลอดอะไรเงี้ยเป็นแบบเป็นช่วงช่วงไปถ้าตอนที่ทั้งสองคนไม่มีแฟนเขาว่าเป็นคนค่อนข้างฮอตดูภายนอกอ่ะดูที่ไม่น่าที่จะเป็นคนแบบเนี้ย ไม่น่าที่จะเป็นคนหิวอ่ะพี่ก็นึกออกปะคือเขาเป็นคนหิวมากใช่ใช้คำว่ากระหายได้เลยอ่ะ มันจะมีอยู่วันหนึ่งที่อยู่ๆอ่ะเขามุมเขาเขาวอลแวร์มาตลอดเลยเป็นอาทิตย์เลยวอลแวร์แบบว่าเธอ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 อะไรเงี้ยแล้วหนูก็ไม่ว่างไม่ว่างจนวันสุดท้ายที่ว่างก็เลยบอกเขาว่าเออว่างแล้วจะมาหาก็มาอะไรเงี้ยเขาก็
เออ
โอเคมาพอมาถึงอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาไปดูหนังหรือแบบเสพศิลปะอะไรไม่รู้อ่ะคือหนูเพิ่งเข้าใจคำว่าจะเลียรักเธออ่ะจะเลียตั้งแต่ลูกบิดประตูอ่ะแบบนั้นอ่ะแบบว่าอยากเจอคือตั้งแต่ประตูอ่ะเขาจับเข้ามาใช่ปะหนูทำท่าได้ปะเนี่ย <laughs> คือเลี้ยงแต่นิ้วเท้าปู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 ขึ้นมาใช่ปะเขาก็ มันเหมือนหนังหนังญี่ปุ่นนะหลังจากนั้นก็แบบเหมือนเขาพยายามที่จะทำตามหนังที่เขาดูมาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
แต่ว่าวันนั้นอ่ะคือหนูไม่ค่อยจอยด้วยแหละหนูก็เลยแบบเออออกเสียงตามหน้าที่ไปว่าแบบ
ฮะ
อันนี้คือ
เดี๋ยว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 
มันเหมือนเป็นมันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นบทบาทที่ต้องเล่นนะตอนนั้นแหละ
เป็น
เออ
ใช่หนูก็เลยแบบ
อ๋อ อืม
เราก็พยายามพยายามแบบว่าเออให้ให้แบบให้มันจอยอะไรอย่างเงี้ยแต่คือจริงๆเราก็ไม่ได้จอยนะทีเนี้ยมันก็เข้าได้เข้าเข็มอะไรเรียบร้อยละมันจะถึงแบบที่สุดละ อยู่ๆอ่ะเขาก็มากระซิบข้างหูหนูอ่ะเราคิดกันตลอดไปเลยได้ไหมพูดนี้อยู่ๆเขาก็พูดแบบนี้ขึ้นมาแบบ
มึงเอาจริงนะมึงกระซิบทำไมมึงแค่บอกว่าเขาก็มากระซิบข้างหูแค่นี้มึงไม่ต้องกระซิบ
<laughs> เขาก็พูดว่าเราเราเน็ตกันตลอดไปเลยได้ไหมเขาเขาก็พูดแบบนั้นแบบวนๆวนๆแต่ว่าด้วยเสียงที่แบบกระเส่าแต่สดใสพี่นึกออกปะ
ฮะเดี๋ยวนะ
มึ กระเต่าจะใส่ยังไงวะ
เรา
พี่นึกออกไหมอะ
กูกูนึกไม่ออก
ไหนลองทำซิประมาณไหนอะ
ทำเสียงสั่นไม่ได้แต่แบบว่าเราเราเล่นกันตลอดไปเลยได้ไหมอย่างเงี้ยแล้วก็ทำหน้าที่ของเขาไปด้วยอะ
เราเราเรายังอยู่ด้วยกันตลอดไปได้ไหม หรอ
อย่างนั้น แบบแบบประมาณนั้นเลยก็ไม่รู้ว่าไปดูหนังอะไรมาหรือแบบอะไรมาก็คือขนลุกตลอดเลยตั้งแต่ตอนนั้นอะเขาอะสบายตัวไปแล้วแต่เรายังอยู่กับคำถามอยู่เลยว่าแบบอะไร
ไม่ต้องแค่มึงกูก็รู้สึกตอนเนี้ยกูว่ากู
โอ้
เออก็เลยรู้สึกว่าเป็นแบบเรื่องที่รู้สึกว่าอุ๊ยที่สุดละเท่าที่เคยเจอมา
หลังจากเหตุการณ์นั้นอะเขายังทักมาแบบว่าเธอตลอดไปของเรามามังมายัง
เขาทักตลอดเลยเขาแบบ เขาชอบทักมาอะไรเงี้ยบางทีเขาอาบน้ำอยู่เขาก็โทรมาโทรโทรคอวิดีโอมาสุดๆเลยก็คือเราไปร้านเหล้าแล้วเขาก็ส่งส่งรูป น้องชายเขามาให้เราแล้วเราเมาไงเราก็เปิดให้เพื่อนดูทุกคนเลย
มึงมึงมึง
มึง
ตลอดไป
เดโดโดโดอ่ะ
มา ตลอดไป
เดี๋ยวกูสงสัยอย่างหนึ่งที่ว่าเขาบอกว่า เขาชอบมากคือเขาชอบอะไรหรือว่าเขาชอบกันเลียนิ้วตีนของเธอก่อนเขาชอบนิ้วตีนเธอเหรอ ไหมหรือยังไงหรือว่าเธอตีนหอมเธอล้างตีนด้วยอะไรก่อน
เออ
บีไนท์
บีไนท์
มีไน
เป็นสาวบีไนท์ไง
ชอบกูชอบโอเค
โอเคขอบคุณทุกท่านสำหรับแฟนๆเนาะเรื่องนี้
ขอบคุณค่ะ
กับชื่อเรื่องว่า
เรายังมีอะไรกับเธอต่อไปได้ไหม
เราอยากมีอะไรกันกับเธอตลอดไป ก็ขนลุกอยู่นะ
เออคนยกแม็กแม็ก
ขนลุก อืม <laughs> อ่ะกับหัวข้อสุดท้ายที่เราจะมา
ใช่
คุยกันวันนี้มันก็คงไม่เหลือใครแล้วแหละเนาะอืม
เออ
อ่ะยิ้มแป้นเลยเจ้าของเรื่องวันยิ้มแป้นเลยกับหัวข้อนี้เอานี้กูชอบหัวข้อมาก
ยิบเป็นเลย
กับชื่อตอนว่า
มหัศจรรย์ทองคำเปลว
มหัศจรรย์ทองคำเปลว
และ Who is Shot Hot Issue นี้เป็นของ
ถาค่ะ
โอ้
เออ
ย
อันนั้นเสียงโดนยิง
เป็นโดนยิง
เรื่องเนี้ย
ไอ
ถาไม่เคยไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยนอกจากเพื่อนสนิทถาแค่คนเดียว เท้าความก่อนว่าย้อนไปเมื่อถาอยู่ปีสองถาอยู่ปีสองตอนนั้นบทบาทของถาบนเตียงก็คือถาเป็นรับนะครับตอนนั้นอะเราอยู่คนเดียวแล้วเรารู้สึกว่าฉันหิวฉันหิวจังเลยอะไรเงี้ยแล้วแล้วมันมันมันประจวบเหมาะกับการที่ว่าเราเราได้แมทเราเราได้แมทกับผู้ชายคนหนึ่งในในใน
เออ
Tinder
อืม
อ่าแล้วซึ่งเขาอยู่ใน area นั้นพอดีเขาก็เป็นเป็นเด็กในมหาลัยเหมือนกันเขาก็ทักมาว่าแบบว่าอยู่แถวไหน
ทำไมลูก
ชื่ออะไรอะไรประมาณเนี้ยเราเราก็บอกไปตามที่เขาถามอะไรเงี้ยเขาก็ถามว่ามาหาได้ไหมเราก็บอกว่าได้เราอยู่คนเดียวมาสิอะไรประมาณนี้แล้วซึ่งหน้าตาเขาอะค่อนข้างน่ารักน่ารักน่ารักมากสำหรับเรานะเรามองเขาว่าอุ้ยน่ารักจังเลยอะแต่ว่าดูทรงแล้วน่าจะเป็นคนที่น้อยมากเลย
โอ้โอ้เนี่ยเราไปจัดเขาก่อนน่ะ
เออแต่ถึงคนที่หน้าตาน่ะ
ใช่แต่เราก็เรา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 ไม่ได้สนใจคือตอนนั้นเราหิวอะเราก็เลยเออมาสิมา
เออ
พอมาถึงปุ๊บเขาก็มานั่งแบบอุ้ยมองก็ใกล้แล้วแบบโอ้โหน่ารักจังเลยพอถึงน่าจะเป็นอารมณ์เขาแหละเขาก็เข้ามาแบบเราลงเราลมเราก่อนอย่างเงี้ยเราลมเราก็ฟินไปตามกับเขาเราก็ไหลไปตามมันมันถึงช่วงที่เราจะต้องลุ้นแล้วว่าจู่เขาอะขนาดไหนพอเราเปิดเท่านั้นแหละโอ้โห ใหญ่ชิบหาย
ความมหัศจรรย์
เราคิดในใจโอ้โหตัวเล็กแอบใหญ่นะเนี่ย แล้วก็โอ้โหเราคิด มึงต้องทำได้สิวะอีถามมึงต้องทำให้ได้มึงต้องสู้มึงต้องสู้มึงสู้สิวะอีหญิง
เราไม่ต้องสู้เราไม่ต้องสู้
เราต้องไหว
คือเข้าไปทีนี้ก็แบบ
เธอพอก่อนเธอพอก่อนอ่าแล้วจะไงแล้วไงต่อพอมันเข้าไปสุดปุ๊บ
เราก็โอ้แทบตาเหลือกเลยเราก็แบบเราเราก็มีอะไรกับเขาซึ่งมันก็ค่อนข้างเจ็บอะเจ็บมากเลยเพราะว่ามันใหญ่มาก พอจังหวะที่เขาจะเสร็จอะพี่เขาแบบรัวแบบรัวมากแบบ อะไรอย่างเงี้ยคือแบบกูต้องตายให้ได้เลยอะ พอพอเขาเสร็จปุ๊บจังหวะสุดท้ายดึงออกมาพี่มันออกมามาเป็นสะเก็ดด้วยอะ <laughs> มันไม่ได้ออกมาแต่ลม
เข้าใจละ
โอเคละ
มึงตั้งชื่อได้ดีมาก
กูเห็นคำว่าทองคำเปลวตอนแรกกูคิดว่าตอนที่เขาจะเสร็จเขาต้องเอาทองคำมาแปะหน้ามึงก่อนอะ แปะปั๊บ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 เพื่อที่แบบว่าลงณหน้าทองณจังงังตัดตัดกูรู้แล้วว่าทองคำคืออะไรโอเคขอโทษที่คิดไปไกล
โอเค โอเค ได้พบเจอกันอีกไหมได้ได้คุยกันอะไรอีกไหมกับคนนี้
ก็มีมีมีบ้างมีบ้าง
เออมีบ้าง
ทองคำเปลวนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เขาจดจำ
เออ
ส่วนตัวเรา concern กับเรื่องนี้มากคือเรารู้สึกว่ามันอันตรายนิดนึงอ่ะเออพอเราเจอด้วยความขนาดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันขนาดเรายังไม่เคยเรารู้สึกอืมอืมอืม
อ๋อ
บีบมือ
เอาเดี๋ยวนะตอนเนี้ยคือเรื่องตลกอ่ะกลายเป็นเรื่องเศร้า
โอ
เรื่องเป็นเรื่องเศร้า
้ แบบเป็นห่วงน้องอ่ะแบบเออแกใครมันจะไปรู้ว่าได้ได้โบนัสใหญ่ขนาดนั้นน่า get feel ไหมมันก็คงดีใจแหละแต่มันก็
ผ่านมาสามปีแล้ว
โอ้โห
โอ้
มันรักษามันได้มันได้รับการรักษาเรียบร้อยแล้วตอนนี้
อ๋อถามก่อนว่าเรื่องนี้สอนให้ฐานได้เรียนรู้อะไรบ้าง
อย่าอย่าสู้ <laughs> อย่าสู้ถ้าตัวไม่ไหว
และล้างและล้างตู้เย็นให้สะอาด
ใช่เป้าหมาย บี วาย พุ่งชนเป็นแค่สโลแกนโฆษณามาหลังจากที่เราได้ฟังทั้งสามเรื่องราวแล้วเนี่ย
อืม
เรารู้สึกว่าแต่ละเรื่องเนี่ยมีความสูสีนะที่เราจะให้คะแนนว่าเรื่องไหนคือเรื่องที่ best of story ที่สุดในวันนี้
เรื่องคนแรกก่อนวากิว
เออ
มึงเอาจริงปะการที่คนใส่สักคนมาท่องคาถาใส่มึงอะนะซึ่งเป็นคาถาอะไรไม่รู้ว่ามันอาจจะโดนสาปก็ได้อะกูให้งูสวัสด์นะอะกูกูกลัว
อ๋อ นี่ก็ให้ งูสวัสด์โอ้ get feel มาว่าแบบมันมันเป็นเรื่องที่แบบนะตอนนั้นมันท่องอะไรใส่กูก่อนแล้วประเด็นตอนนี้คาถานะมันตกค้างอะไรอะไรอะไรอยู่ร่างกายกูไหม
เออ เออสำหรับเรื่องคาถาพาหลอนเราให้ งูสวัสด์
งูสวัสด์ค่ะ
ไปกันต่อแพนแพนกับเรื่องที่ว่าเราอยากจะมีอะไรกันกับเธอตลอดไปได้ไหม เฮ้ยมันโรแมนติกอยู่นะจริงป่ะมันโรแมนติกอยู่นะ
ใช่แต่ว่าช็อตที่รู้สึกว่าทำให้คะแนนของเรื่องเนี้ยพุ่งขึ้นอ่ะก็คือตอนที่อีแพนแพนทำเสียงกระซิบเท่านั้นแหละ
อีนี่มันเล่าเลิศนะพูดเลย
ใช่
เออสำหรับเรื่องของแพนแพนเราให้ ไฟลามทุ่ง
งูสวัสด์
ไปขึ้นเอง
เออไปขึ้นเอง
อ่ะกับเรื่องต่อไปเรื่องสุดท้าย มหัศจรรย์ทองคำเปลว
มันแสดงทองคำเปลวจริงอ่ะจริงๆเรื่องเนี้ยจุดพีกอะมันมันมันพีคจริงนะโอ้ยใหญ่จัง เนี่ยจุดเนี้ยพีค
น่าจะคิดเหมือนกันหรือรู้ผู้พร้อมกันดูว่าจะเหมือนกันไหม
ได้ และเรื่องราวของมหัศจรรย์ทองคำเปลวพวกเราให้กันอยู่ที่ไฟรามทุ่ง
งูสด ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
สำหรับแพนนะคะในความสัมพันธ์แบบนี้เนาะก็อยากแนะนำให้เลือกคู่นอนที่แบบไว้ใจได้แล้วก็เป็นคนที่เราเราเลือกเองอะค่ะแบบไว้ใจได้ป้องกันตลอดแล้วก็ต้องเป็นตอนที่ทั้งคู่ไม่มีแฟนนะคะ
ครับก็สำหรับถาก็สำหรับคนที่ใช้ชีวิตอ่าที่ชอบมีมีเซ็กซ์อะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ให้ป้องกันโดยการใส่สวมถุงยางทุกครั้งไม่ว่าจะกับการตั้งท้องหรือว่าโรคภัยด้วยทางทางเพศสัมพันธ์นะฮะอย่าอย่าปล่อยไปปล่อยปละละเลยในในส่วนนี้มันจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยแหละรู้สึกผิดด้วย
ไปต่อที่คุณวากิวค่ะมีอะไรอยากฝากไว้ไหมคะ
ค่ะก็เพื่อนพูดไปหมดแล้วค่ะจะให้พูดอะไรเอ่ย
ฝากเถอะมึงฝากกันเถอะ
ก็อยากจะฝากทุกคนนะคะว่าการเลือกคู่เนี่ย One Night Stand หรือว่าเป็น Friend with Benefit เนี่ยก็อยากจะให้เลือกดีๆหน่อยไม่ใช่แบบเออเรียนมุ่นตอนนั้นอยากจะนัดก็นัดมาบางทีอ่ามีเคสที่น่ากลัวแบบหนูอ่ะหนึ่งก็คือเราไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใครมาจากไหนหรือเขามีโรคอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะก็อยากจะให้สวมถุงยางด้วยหรือไม่ก็อ่าคุยกันไปนานอ่ารู้จักกับหอมปากหอมคอกันก่อนแล้วค่อยนัดกันดีกว่านะคะปลอดภัยนะคะทุกคน
และนี่ก็เป็นเรื่องราวของอ่า Friend with Benefit และ One Night Stand ของทางแขกรับเชิญทั้งสามคนนะคะที่มาร่วมให้เกียรติร่วมกันในรายการของพวกเรานะคะขอบคุณจริงๆเลยค่ะ
แตน ค่ะสำหรับ Who is Shot Hot Issue ในครั้งหน้าเราจะพูดถึงเรื่องราวในหัวข้ออะไร
อืม
และแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครเรื่องราวจะพีคแค่ไหนติดตามชม อี พี หน้าได้เลยค่ะและวันนี้พวกเราต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่
Who is Shot
Hot Issue
เสียงเราเหมือนกันแล้ว